เรื่องราวมิตรภาพในสวนดอกไม้ตอนที่ 28 บทสนทนายามค่ำคืน ค่ำคืนเงียบสงบแสงจันทร์สาดส่องลงมายังสวนดอกไม้เสียงจิ้งหรีดร้องแว่วมาเป็นระยะระยะลินดานั่งอายุที่ม้านั่งไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่เคยเป็นที่พักพิงของเธอมานับครั้งไม่ถ้วนธีรนัยเดินมาพร้อมกับถ้วยชาสมุนไพร ยังไม่นอนอีกเหรอ เขาถามขณะส่งถ้วยชาให้เธอลินดารับมันมาอมยิ้มบางๆยังไม่ง่วงหน้าแล้วเธอล่ะฉันเห็นแสงไฟตรงนี้เลยเดินมาดูธีรนัยตอบก่อนจะนั่งลงข้างๆลินดาหมุนถ้วยชาเบาๆสูดกลิ่นหอมของมันก่อนจะพูดขึ้นฉันชอบบรรยากาศแบบนี้นะ มันเงียบสงบดีธีรนัยพยักหน้าฉันก็เหมือนกันค่ำคืนแบบนี้ทำให้รู้สึกสบายใจ ลมเย็นพัดผ่านสองคนต่างเงียบไปครู่หนึ่งปล่อยให้ธรรมชาติอบกอดความรู้สึกของพวกเขาลินดาจิบชาก่อนจะหันไปถามเธอเคยคิดไหมว่าอนาคตของตัวเองจะเป็นยังไง ธีรนัยหัวเราะเบาๆคำถามยากเหมือนกันนะแต่เธอเคยคิดไหมลินดาถามอีกครั้งธีรนัยเงียบไปสักพักก่อนจะตอบฉันคิดว่าฉันอยากใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่ใกล้ธรรมชาติและมีคนที่เข้าใจฉันอยู่ข้างๆลินดายิ้มออกมาฟังดูเป็นความฝันที่ดีนะธีรนัยหันมามองเธอแล้วเธอล่ะอนาคตของเธอเป็นแบบไหน ลินดาวางถ้วยชาลงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบฉันเคยคิดว่าตัวเองต้องไปให้ไกลที่สุดต้องทำอะไรให้ยิ่งใหญ่แต่ตอนนี้ฉันเริ่มคิดว่าบางทีความสุขอาจไม่ใช่อะไรที่อยู่ไกลตัวธีรนัยมองเธออย่างเข้าใจ บางทีความสุขอาจอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้นะลินดาหันไปสบตาเขาแววตาของธีรนัยเต็มไปด้วยความอบอุ่นค่ำคืนยังคงดำเนินต่อไปอย่างเงียบสงบเสียงลมเสียงจิ้งหรีดและเสียงหัวใจของทั้งสองเต้นเป็นจังหวะเดียวกันบางครั้งคำตอบของอนาคตอาจซ่อนอยู่ในค่ำคืนแสนสงบนี้